แก๊งการเดียนทะลุมิติ เป็นชุดใหม่แห่งโลกอนาคตนะคะ มาในรูปแบบ Lucky Royale จริงๆนะคะ ชุดนี้มีทั้งหมด 3 ชุดด้วยกันค่ะ แต่ว่ากิจกรรมนี้มาแค่ 2 ชุดเนาะนั่นก็คือการเดียนผู้พิทักษ์แล้วก็การเดียนผู้สร้างค่ะ และรางวัลในตู้ Lucky Royale นะคะ ไม่ได้มีแค่ 2 ชุดเนาะแต่ยังมี ice wall กับกระเป๋าด้วยนะแก วันนี้นะคะ ทุกคนใบเตยก็จะพาทุกคนไปจัด 1 ชุดเนาะนั่นก็คือการเดียนผู้พิทักษ์ค่ะ แล้วกิจกรรมนี้คนดูหมายปองอะไรไว้บ้าง ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะแล้วกิจกรรมนี้นะคะยังมีการันตีด้วยนะทุกคน ถ้าสมมติว่าเราเกลือเนี่ย เราก็ยังสามารถเอาโทเค็นไปแลกพวกชุดต่างๆ ได้เนาะ และนอกจากนี้นะคะ กิจกรรมนี้ก็ยังมีการันตีด้วยนะคนดู ถ้าหมุนครบ 80 ครั้งอะนะ มาค่ะ เดี๋ยวใบเตยจะเล่นกิจกรรมนี้ให้ดูเนาะว่ามันออกง่ายหรือยาก โทเค็นก็ออกเยอะอยู่นะแก เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉัน replay คลิปให้มันไวๆเนาะ จะได้เสร็จไวๆ และนี่ก็คือของการันตี 80 ครั้งเนาะ ฉันได้กระเป๋าอ่ะแก โอ้ย มันยังไม่ใช่เป้าหมายของเราเนาะ เป้าหมายของเราคือชุดค่ะ งั้นลุยกันต่อเลยแก นี่แน่เราก็ได้ครบแล้ว 129 โทเค็นก็แลกไปเลยจ้า ไว้แกเหลี่ยมเมาเมาเลยอ่ะ รู้สึกถึงความแบบจ่อยเนาะ มันทำไมมันจ่อยแท้วะ ชุดนี้นะคะ มันจะเป็นชุดเซ็ตค่ะ คนดูค่ะ แล้วก็จะยังมีหมวกหรือว่าหน้ากากนั่นเอง แต่ใส่ไปแล้วก็ดูจ่อยเนาะแกเนาะ แต่ว่าชุดนี้นะคะ คนดูมันใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยนะ มาค่ะ เดี๋ยวใบเตยจะใส่ชุดผู้หญิงให้ดูว่ามันเป็นยังไงเนาะแก นี่แน่ก็ใส่ชุดผู้หญิงไปเลยสิคะ ทำไมมันไม่มีตูดเลยวะคนดู มันคือผอมแท้ละบัดที่นี่สู ผู้ใดจัดแล้วบอกกันเด้อ